นี่ประเทศนี้มันมีขับเองด้วยนะเว้ยรถอะแชทผมเพิ่งรู้นะเว้ย
เฮ้ย มีคนแนะนำว่ะทิม
ครับ
ไปปล้นนัวเนียป่ะ
<laughs> ดีครับดีดีดีไอ้นี่ผมเห็นด้วยครับไปไหนครับไป
เอาว่ะ เออไม่อยู่ไหนวะเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรแป๊บเดี๋ยวโทรหา
คือเดี๋ยวผมแทงให้ครับเอาง่ายๆ เขาน่าจะอยู่เกาะระดับพี่นัวเนีย นี่ขับรถเองเว้ยแชท นี่ผมจะตบมือให้ฟัง
อยู่ไหนอะ ขายสเก็ตบอร์ดข้างรถเมื่อกี้ ใช่รถพี่เหรอ
เห็นปะขับรถเองเว้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยนะอันนี้อยู่ไหนเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ขับรถเองเว้ย
อ่ะแยกเดิมใช่ป่ะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเลยเว้ย
ทิมไอ้สเก็ตบอร์ดเมื่อกี้คือนัวเนียว่ะ
แล้วนี่เราต้องกลับไปไหนครับเนี่ย
ฮะ
แล้วนี่เราต้องกลับไปไหนครับเนี่ย
สเก็ตบอร์ดเมื่อกี้คือนัวเนีย
ใช่ เขาไปขายปลาหรือเปล่าครับลองถามเขาดู ไปไหนวะขายปลา ขายปลามันอันไหนวะนี่บอกว่า ทูน่าเซล นี่กด F2 ใช่มันจอดไฟแดงได้ นี่ไง ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งติดไฟแดงนะน้อง เฮ้ยคุณร้อยบิดขาเดี๋ยวพี่ซัดดาวของผมครับซัดมัน โอ้ดูมันขับดูมันดู อันนี้แบบ อันนี้บอกเรื่องครับว่ามันมีขับแบบ autopilot กูคุยกับใครเนี่ย
F2 F2
อ๋อโอเคนะรู้แล้วเนาะ ผมเพิ่งรู้ครับผม แม่งกูก็เพิ่งรู้ไปบอกเขาเอง แม่ง ปวดหัวเอ็ดว่ะ เออดี ไอ้เหี้ยเธอเป็นคนดีซะด้วย
เออส่งจีมาหน่อย
โอ้
เปลี่ยนรถไหมเพราะมันจำรถพี่ได้อ่ะ
ยมึงจะจอดทำไม นะครับได้
เออ
อย่าว่าแต่ตำรวจเลยครับตอนนี้ใครๆก็จำได้ครับเพราะว่าผมเห็นแบบว่าใครขับแบบฟูเรียสีแดงไปนี่
หรือว่าไม่ต้อง สนใจ
เปลี่ยนดีกว่าครับ เอ้าแม่เก็บซะดีเลยไม่ใช่รถผมนี่หว่าลืม นี่เลยทรงนี้เลยทรงผู้เล่นใหม่นี่ทรงนี้ไม่ได้หามาง่ายๆ บอกเลยระดับทรงนี้นี่เราเริ่มต้นนั่นแน่ ทรงนี้หาได้ตามจีเหล็ก เขาจะไปจีเหล็กหัวงอกหัวงำกันอยู่
ขึ้น G ให้แล้วนะ ขึ้น GPS ให้แล้ว
นี่แหละครับที่ขายปลานี่แหละครับ
เฮ้ยตาม GPS นะส่ง GPS ให้แล้วนะ มันอยู่นั่นแหละข้างหลัง
เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะครับผมลองขอลงไปควักอาวุธก่อน ตรงไหนครับไปตรงไหน มาอีกทีได้ไหมครับ
ขึ้นยัง
โอเคครับขึ้นละ
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ขึ้นยัง ไปเลย
โอ้ยเหี้ยต่อไฟแดงอีก
วิ่งเข้าไปเสียบ
โอ้ยมึงก็ยังจะต่ออีก ขับอีกก็ได้ พี่หนูเนีย หนูเนียลูก <laughs> กูปล้นแม่งคาโรงพยาบาลเลยอ่ะ ขึ้นมายังบอสขึ้นมายัง โอ้เงิน14,000ไปครับกดปล้นแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้วจ้า